พบศพนางสาวการท่องเที่ยว สองพันสิบแปด หลังแผ่นดินไหวที่เมียนมา สลดพบร่าง นางงามเมียนมา มิสทัวริซึมเมียนมา สองพันสิบแปด ดับใต้ซากคอนโดกลางเมืองมันทะเลในมือยังถือของสำคัญ เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศเมียนมา ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีจุดศูนย์กลางใกล้เมืองมันทะเลลึกลงไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เมื่อวันที่ สอง เมษายน เพจ Blessed Entertainment Miss Tourism เมียนมารายงานว่า เจ้าหน้าที่กู้ภัย พบศพหญิงสาวสวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาว และถือกระเป๋าสตางค์อยู่ทางทิศใต้ของอาคารคอนโดสกายวิลล่าบล็อกบีกลางเมืองมันทะเลขณะเข้าค้นหาผู้รอดชีวิต ต่อมามีการยืนยันว่าหญิงสาวรายนี้คือมิสทัวริซึมเมียนมา สองพันสิบแปด เจ้าหน้าที่ได้นำร่างออกจากซากอาคารและส่งไปประกอบพิธีที่นครย่างกุ้ง เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ มีรายงานว่า ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตทะลุ สามพัน รายเจ็บเกือบครึ่งหมื่น และยังสูญหายอีกหลายร้อยคนเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตท่ามกลางซากปรักหักพัง